สวัสดีค่ะหมอนิวนะคะ วันนี้ก็มาหาหมอเต้นะคะ เพราะว่าเพื่อนทักว่าแก้มแก้มออกเวลาถ่ายรูปแล้วก็รู้สึกว่ามีเหนียงนะคะ หน้าบานดูอ้วนขึ้น ก็เลยต้องแวะมาให้คุณหมอเต้เนี่ยช่วยจัดการให้นิดนึงค่ะ เพื่อให้ถ่ายรูปได้เป๊ะยิ่งขึ้นค่ะ
โครงหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับตัว HIFU นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้หน้าสอบเข้าขึ้น เก็บกรอบหน้าได้ดีขึ้น หน้าดูกระชับขึ้นค่ะ HIFU นะคะ หลังทำเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บๆ อุ่นๆ ระบมบริเวณกรอบหน้าที่หมอเน้นให้เล็กน้อยนะคะ หลังทำเนี่ยก็ไม่มีรอยเข็มไม่มีรอยช้ำใดๆนะคะ ตัวนี้แนะนำให้ทำซ้ำทุก สามถึงสี่ เดือน ค่อยทำทีหนึ่งค่ะ ก็คือปีหนึ่งประมาณ สาม ครั้งเท่านั้นนะคะ ตัวนี้พอทำต่อเนื่องเนี่ยหน้าก็จะคมสอบขึ้น หน้าก็จะพุ่งดูมีมิติขึ้น เก็บกรอบหน้าให้สวยขึ้นค่ะ หน้าก็จะยิ่งเป๊ะขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าใครสนใจก็มาให้หมอดูโครงสร้างใบหน้าก่อนได้นะคะ ที่ Pattippa clinic ค่ะ